สวัสดีค่ะมื้อนี้มากินข้าวกับซุปบักหมี่เด้อค่ะนี่อันนี้ซุปบักหมี่เนาะค่ะเนาะอันนี้แก้วปลาปลาร้าเนาะค่ะเนาะแก้วปลาร้าบองก็มีขนมจีนนำเด้อค่ะเด้อขนมจีนแล้วก็มีอันผักผักอันนี้ก็ปลูกเองเบิดเนาะค่ะเนาะมีมะเขือเทศมีอันผักกระถินผักกระถินนี่ก็ปลูกเองผักบุ้งก็ปลูกเองกำลังงามเนาะค่ะเนาะก็มีข้าวเหนียวมาแซ่บๆนำป้าเดือนเด้อค่ะเด้อมื้อนี้กินซุปบักหมี่ซุปบักหมี่เป็นตาแซ่บคือหยังปลาแดกบองคือกันเนาะค่ะเนาะกินอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะแซ่บหลายคือกินซุปบักหมี่นี่ล่ะกับปลาแดกบองกับผัก กินกับข้าวเหนียวตาแซ่บตาแซ่บเบิ่งซุปบักหมี่เนาะค่ะเนาะใส่ใบอั่นหอมผักชีใบหยักนำผักหอมเปรย์บ้านเฮาเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ปลาร้าบองบ้านเฮาก็เอิ้นปลาแดกบองเนาะค่ะเนาะปลาร้าบอง กินกับผัก ผักพื้นบ้านผักบุ้งปลูกเองผักกระถินปลูกเองแซ่บๆเด้อค่ะเด้อมากินนำกัน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุก comment ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาหันกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าเดือนขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อให้อยู่ดีสำบายอยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคน ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมสดูแลเจ้าของเด้อค่ะเด้อช่วงนี้ฝนตกหลายหลายอากาศก็เริ่มหนาวแล้วมื้อเช้านี้ป้าเดือนตื่นขึ้นมาอาบน้ำก็เป็นหนาวๆแล้วเนาะค่ะเนาะเริ่มหนาวแล้วก็ดูแลสุขภาพ เพราะว่าอากาศหนาวปีนี้ฝนหลากหลานำเนาะคือสิหนาวคักอยู่ดอกคันปีนี้ฝนหลากหลายผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะเท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อป้าเดือนก็สิไปอั่นทำงานแล้วเนาะค่ะเนาะไปทำงานต่ออีกสวัสดีค่ะ